ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่สิบเก้าเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสองนะครับเมื่อวานนี้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงใกล้ๆกับเมืองเมียวดีนะครับตะวันออกเฉียงใต้ใกล้ๆกับจังหวัดตากนะครับมีรถขบวนทหารมินลายเกือบยี่สิบกว่าคันนะครับเพื่อจะเข้ามายึดค่ายทีบาโวหรือกองพลน้อยที่หกนะครับทหาร เค เอ็น แอล เอ ร่วมกับทหาร เค เอ็น ดี โอ นะครับกลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับหลังจากนั้นมีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับทหารมินลายเกือบเจ็ดสิบกว่านายนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับทหารมินลายจะเข้าไปยึดค่ายทีบาโวให้ได้นะครับที่อยู่ในเขตกองพลที่หกนะครับทหารมินลายจะเข้าไปยึดค่ายนี้ให้ได้นะครับแล้วมีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับทหาร เค เอ็น เอ ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นสามนายนะครับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนายนะครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้น ทหารมินลายจะเข้าไปยึดค่ายทีวาโวให้ได้นะครับแต่ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับเนื่องจากทหาร เค เอ็น แอล เอ ร่วมกับทหาร เค เอ็น ดี โอ นะครับกับกลุ่มปกป้องประชาชนหลายกลุ่มนะครับช่วยกันสู้รบกับทหารมินลายที่อยู่ในพื้นที่นะครับพี่น้องชาวบ้านต้องอพยพหนีกันเข้ามาฝั่งไทยจำนวนมากนะครับทหารมินลายใช้ปืนใหญ่ยิงเข้าถล่มใส่ค่ายทีวาโบนะครับหลังจากนั้นทหารมินลายสู้ไม่ได้นะครับต้องเรียกกองกำลังทางอากาศนะครับใช้เครื่องบินเข้ามาถล่มในพื้นที่นะครับทหาร เค เอ็น แอล เอ กองพลที่หกนะครับต้องถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับเนื่องจากทหารมินลายใช้เครื่องบินขับไล่เข้ามาถล่มนะครับพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์อีกสองลำนะครับมีเครื่องบินรบอีกหนึ่งลำนะครับยิงจรวดลงใส่ในพื้นที่นะครับไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าลูกนะครับบ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหาย ทหาร เค เอ็น แอล เอ ร่วมกับทหาร เค เอ็น ดี โอ นะครับกับกลุ่ม พี ดี เอฟ ต้องถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับเนื่องจากทหารมินลายใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีช่วยนะครับ หลังจากนั้นทหารมินลายยึดค่ายได้สำเร็จนะครับทหาร เค เอ็น แอล เอ ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนต้องถอนกองกำลังนะครับเนื่องจากทหารมินลายใช้ทั้งเครื่องบินทางภาคพื้นดินนะครับทหารเกือบร้อยกว่านายเพื่อจะเข้ามายึดค่ายให้ได้นะครับ หลังจากนั้นประมาณสามชั่วโมงต่อมานะครับทหาร เค เอ็น แอล เอ ร่วมกับทหาร เค เอ็น ดี โอ นะครับกับกลุ่มปกป้องประชาชน ต้องไปวางแผนกันใหม่นะครับเพื่อจะเข้าไปยึดค่ายทีวาโบคืนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ห่างกันประมาณสามชั่วโมงนะครับทหาร เค เอ็น แอล เอ เข้าไปยึดค่ายขึ้นนะครับแล้วมีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงทำให้ทหารมินลายที่อยู่ในค่ายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับแล้วจับกลุ่มโตเป็นๆอีกหกนายด้วยกัน ทหารมินออนไลน์เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นายนะครับที่อยู่ในฐานเริ่มจากขนอาวุธหรือระเบิดเข้ามาเพื่อจะมาเก็บในค่ายนะครับแต่ทหารมินออนไลน์ไม่ทันตั้งตัวนะครับทหาร เค เอ็น แอล เอ เข้าโจมตียึดค่ายคืนได้สำเร็จนะครับแล้วยึดอาวุธปืนลูกกระสุน อาร์ พี จี จำนวนมากนะครับที่ทหารมินออนไลน์ขนอาวุธปืนเข้ามาเก็บไว้ในพื้นที่นะครับอาจจะไม่ทันตั้งตัวก็เลยเสียอาวุธให้กับทหาร เค เอ็น แอล เอ กับ เค เอ็น ดี โอ จำนวนมากนะครับตอนนี้ทหารมินออนไลน์ที่ถูกจับกุมทั้งหกคนตอนนี้ยังจับไว้อยู่นะครับยังไม่ปล่อยตัวเนื่องจากเข้ามาโจมตีเมื่อวานนี้วันที่สิบแปดนะครับมีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับอยู่ฝั่งไทยก็ได้ยินเสียงลูกกระสุนเครื่องบินทหารมินออนไลน์โจมตีเสียงดังกันนั่นอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับจังหวัดตากนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่กองสกายนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับเมื่อวานนี้ได้ใช้โดรนดูทหารมินออนไลน์ที่แอบเข้ามาในพื้นที่นะครับเกือบสี่สิบกว่านายเพื่อจะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับใช้โดรนสอดส่องดูทหารมินออนไลน์นะครับที่แอบลักลอบเข้ามาในพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ต้องใช้โดรนโยนระเบิดลงใส่ทหารมินออนไลน์ที่อยู่ในพื้นที่นะครับเดินทางจะเข้าไปในหมู่บ้านซินซาที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกายนะครับทำให้ทหารมินออนไลน์เสียชีวิตไปห้านายนะครับบาดเจ็บอีกสามนายด้วยกันที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ไม่มีการเผชิญหน้าเกิดขึ้นนะครับใช้โดรนโจมตีอย่างเดียวนะครับทหารมินออนไลน์เริ่มหวาดกลัวกันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากกลุ่มปกป้องประชาชนฝึกใช้โดรนอย่างมืออาชีพนะครับที่ไปโจมตีใส่พวกมินออนไลน์ที่เข้ามาในหมู่บ้านต่างๆนะครับเวลาเข้ามาในหมู่บ้านชอบเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับคนเฒ่าคนแก่หลบหนีไม่ทันก็เสียชีวิตอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนได้ประกาศเตือนทหารมินออนไลน์นะครับถ้าเข้ามาในพื้นที่จะโจมตีอย่างรุนแรงนะครับแต่ทหารมินออนไลน์ก็ยังแอบเดินทางเข้ามาอยู่นะครับตามในคลิปวิดีโอที่กลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนถ่ายวิดีโอไว้ได้นะครับว่าทหารมินออนไลน์กำลังเดินเท้าเข้ามาในพื้นที่นะครับเพื่อจะเข้าไปในพื้นที่ภาคสกายนะครับแต่ต้องผ่านหมู่บ้านต่างๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆกลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนบินตรวจสอบหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับแต่ทหารมินออนไลน์ก็ยังเข้ามาอยู่นะครับ ยังไงก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สูงค่ะ